แม่งอย่างเลย สวัสดีครับผม พามายามตุ้มหน่อยครับ <coughs> อาการบ่ดีเลยครับผมตากฝน คืนนี้ฝนห้ำอย่าง วันนี้ก็เลยมาแต่เช้าเนี่ยครับ เบิ่งตุ้มหน่อยโอ้ย คือสิมานบ่มานครับมื้อนี้เริ่มต้นวันนี้เป็นหยังไง วันพฤหัสบดีนะครับ โอ้คือดึงยากนะ หลังแรกครับ ผม หลังแรกมีปลาอยู่ครับ3ตัวมั้ง ตุ่มน้อยตุ่มปลาขาวอันนี้เขาเอื้อนปลาอย่างมือเลยครับเนี่ย โอ้ โหเตะทางโทรศัพท์เลย บางคนก็เอื้อนปลาหมอสางเหยียบบ้านผมเอื้อนปลากาครับ ครับปลาตะเพียนใหญ่ตัวหนึ่ง ครับผม มีคนทักมาถามผมหลายอยู่ครับว่าเฮ็ดตุ่มขายบ่ว่าซั่นบ่ได้เฮ็ดขายเด้อครับบ่มี ผมก็ซื้อเพิ่นมาคือกันครับผมตุ่มก็ได้ เขาไปเบิ่งในอันนั้นนะครับในหยังก็ พวกเครื่องมือทำมาหากินนะครับมีขายครับ เขาจะมีขายอยู่ ถ้าผู้ใดอยากได้ไปใส่ก็ได้ แต่ ถ้าบ่มีสูตรเนี้ยก็จังทักมาหาผมครับ เอาสูตรเนี้ยนำผมก็ได้ใส่ปลาตะเพียนอย่างเดียวนะครับผม ปลาตะเพียนกับปลานี่แหละมันครับที่มันเข้าดีปลาตะเพียนกับปลา ปากกานี่แหละบ้านผมเอิ้นปากกาเนาะ แต่ทางอื่นเขาเอิ้นปลาหมอสร้างเหยียบบ่ ผมยินก็จะเอิ้นว่าซั่นแต่สำหรับผมเอิ้นปากกาครับ บางพื้นที่เขาเอิ้นปลาหมอสัก บ่มันจังได๋ล่ะ ผมก็จำบ่ได้ หลังแรกก็ไข่แน่ครับได้3ตัวแล้ว ไม้ขัดเฮาไปใส่นอกบาด ง่ามันจะอันนั้นแน่ล่ะครับง่ามันจะ ตัวขัดมันจะหลวม ต้องเอาไม้มาขัดครับมาขัดง่าก่อน นี่ครับผมจักหน่อยเราก็จะเข้าสวน <laughs> แดดออกมานี่ก็เข้าสวนแล้วครับ แดดเริ่มออกแล้วเมื่อคืนเนี่ยฝนตกแห้ง ตากฝนเข้ามาบ้าน ตัดยางแล้วฝนก็ห้ำซื่อครับบ่ได้หยัง เสียงก็เลยเป็นเพี้ยนๆเนี่ย ก็ใส่น้ำบ่ลึกนะครับผมใส่น้ำประมาณเพียงนี้แหละเนี่ยที่ผมยืนเนี่ยแหละ นี่ก็วิวถนนข้างหนทางครับ ดูหลังต่อไป หลังต่อไปครับผม โทรศัพท์คือหันออก ไปผมไปเบิ่งหลังที่สอง มีแต่หนามครับผมมีแต่หนามทั้งนั้นเลย ปลาไม่ยลาบ เล่นน้ำแต่เช้าขนาดได้ครับ ดูหลังที่สองครับ น้ำนิ่งครับมื้อนี้น้ำเงียบกริบเลย กล้องคือเอียง <laughs> ตั้งกล้องเอียงแล้วครับ ดูหลังที่สอง ใส่ตุ่มหน่อยต้องลงน้ำนะครับบ่คือตุ่มใหญ่ตุ่มใหญ่ผมจะไม่ได้ลงน้ำ จับกล้องอย่างนะครับเอียงโพดเดี๋ยวตกน้ำสวยอีก โอ้หลังนี้มีครับผม หลังนี้มีเยอะด้วยโอ้โหนะครับ หลังนี้มีประมาณจักตัว 5-6 ตัวครับผม อาจจะแก่ยากได้จักหน่อย ปลาตะเพียนที่เขาครับ ปลาตะเพียนกับปลาหมออันนี้แหละครับ ปลาตะเพียน เป็นดี แต่ส่วนหลายมันจะเข้าปลาตะเพียนครับ กับปลาขาวหน่อย ปล่อยครับตัวน้อยโพดต้องเสียไปคั่วจังไดถึงจะไปจะได้กิน นะครับปล่อยน้อยบ่เอาครับ แบบใหญ่ซะ ครับผมก็ประมาณนี้แหละครับการใส่ตุ่มน้อยก็ได้ แล้วก็ผู้ใดสนใจเหยื่อก็ทักมาหาผมได้ครับเบิ่งคลิปแล้วก็ทักมาโลด แต่ก็ผมเคยเฮ็ดคลิปไปเลยครับเฮ็ดเหยื่อแต่ว่ามันกระโดดแล้วล่ะหลายโดนละหลายเดือนละ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเฮ็ดอีกอยู่ครับให้ปลาเขากว่านี้ก่อน ปกติมันทันได้ถึงเวลาเด้อครับประมาณเดือนตุลาครับผมลมหนาวมากพุ่นน่ะปลาตุ่มน้อยมันจะเข้า อันนี้ผมมาใส่ซื่อๆ เฮาก็ฝนตกเนาะ มีเวลาว่างเฮาก็มาใส่ครับ ใส่พอได้กิน ดีกว่าซื้อเขา เบิดเหยื่อพอดีครับเสร็จแล้ว มาถ่ายเอาสองหลังสุดท้ายครับ นี่ เบิดเหยื่อแล้ว เป็นว่าเสร็จครับกลับบ้านได้ ขอบคุณนะครับผมที่ยังติดตามอยู่ ส่วนหลายมันก็แบบนี้แหละครับผมธรรมชาติของบ้านเฮา อยู่กับหนองครับกับน้ำซะส่วนหลายผมก็ได้อยู่กับป่ายางป่าหนองป่าน้ำเนี่ยครับประมาณนี้แหละ ก็ได้ขอบคุณนะครับผมที่ยังติดตาม ถูกใจก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับผม ก็บ่ค่อยได้ลงหรอกครับโดนๆลงทีหนึ่ง 3-4 มื้อเฮาก็ลงไปตามเวลาเฮามีเวลา ก็ได้ขอบคุณครับ